เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชน ในด้านของการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเมืองพัทยานะครับสำหรับในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0808.2/ว 2120 ลงวันที่ 9 เมษายน 63 และด่วนที่สุดที่มท 0808.2/ว 2207 ลงวันที่ 14 เมษายน 63 นะครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบของการช่วยเหลือประชาชนพศ 2560 เนี่ยนะครับ ก็สามารถพิจารณาดำเนินการดังนี้นะครับ 1. ในด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตดำเนินการตามข้อ 12 การให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ท้องถิ่นประกาศให้ประชาชนที่ประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือ ยื่นลงทะเบียน เพื่อขอรับความช่วยเหลือต่อท้องถิ่น เพื่อเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนพศ 2560 ทั้งนี้นะครับจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ประสงค์จะรับความช่วยเหลือเนี่ยยื่นลงทะเบียนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และลงไปสำรวจข้อมูล เพื่อนำเข้าคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน พิจารณาให้ความเห็นชอบ การใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี งบกลาง ประเภทเงินสำรองจ่าย และหมวดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือเงินสะสม ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติยกเว้นการใช้เงินสะสม ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0808.2/ว 1608 ลงวันที่ 17 มีนาคม 63 หรือเงินทุนสำรองเงินสะสม หรือโอนงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการดังกล่าวนะครับ โดยถือปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว 2120 ลงวันที่ 9 เมษายน 63 ข้อ 12 นะครับ 2. ให้นำรายชื่อของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สำรวจโดยหน่วยงานของรัฐ และรายชื่อประชาชนที่ลงทะเบียนขอความช่วยเหลือต่อท้องถิ่นเนี่ยและสถานที่กลางตามข้อ 12 มาใช้ในการพิจารณาช่วยเหลือ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชน โดยปิดประกาศรายชื่อประชาชนที่จะได้รับความช่วยเหลือ ณสำนักงานของท้องถิ่น สถานที่กลางเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 วัน ตามข้อ 9 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ประกอบกับหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว2207 ลงวันที่ 14 เมษายน 63 เรื่องซักซ้อมแนวทางการให้ความช่วยเหลือประชาชน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ความว่าเนื่องจากการช่วยเหลือประชาชนกรณีติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วน เมื่อได้ดำเนินการปิดประกาศเรียบร้อยแล้ว ให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทันที โดยไม่ต้องรอครบ 15 วัน 3. ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน ข้อ 19 วงเล็บ 2 การช่วยเหลือด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ท้องถิ่นพิจารณาใช้จ่ายงบประมาณช่วยเหลือประชาชน ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด หรือหลักเกณฑ์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมโดยอนุโลมตามในข้อ 8 แห่งระเบียบกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ว่าด้วยการสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่ง พ.ศ. 2552 เช่น การให้ความช่วยเหลือเป็นเงิน สิ่งของ วงเงินช่วยเหลือไม่เกินครั้งละ 3,000 บาท และช่วยติดต่อกันได้ไม่เกิน 3 ครั้งต่อครอบครัวต่อปีงบประมาณนะครับ และนี่ก็คือแนวทางการช่วยเหลือประชาชนด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ โดยใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2560 นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร หรืออยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ